อยุธยา ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์ กับผมนายบวร มูลสคูปลัดเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ในฐานะคณะผู้จัดทำโครงการ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์เป็นอย่างสูงเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ การจัดทำโครงการขององค์กร เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านความรู้ความเข้าใจ ทักษะตลอดจนมีการพัฒนาแนวคิดในการบริหารจัดการเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับการนำแนวความคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งให้มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีความโดดเด่นด้านต่างๆ การจัดทำโครงการครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการพนักงานเทศบาล ของเทศบาล ข้าราชการที่เป็นปลัดเทศบาลเมืองอ่างศิลาท่านปลัดและถ่ายทอดความเชี่ยวชาญด้านต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ข้าราชการพนักงาน
มีความยินดีนะครับที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของเทศบาล ประจำจากคำกล่าวรายงานก็จะทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ก็เพื่อ พัฒนาศักยภาพด้านความรู้ความเข้าใจทักษะตลอดจนมีการพัฒนาแนวคิดนะครับ ภาพรวมๆนะครับ ผมก็พยายามจะเน้นว่าพัฒนาศักยภาพ นะครับเพราะคือความพร้อมของพวกเรานั่นแหละนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านก็ตั้งใจนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านปลัดมนูญนะครับ วิรวรรณนะครับปลัดเทศบาลเมืองอ่างศิลาก็จะเสียสละมาให้เป็นวิทยากร ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ การอบรม นะครับ ก็พวกเราก็คงให้เกียรติกับวิทยากรด้วยนะครับ
สภา แล้วก็ ผู้ที่กำลังจะเดินทาง ไปศึกษาดูงานเพิ่มเติมศักยภาพ ไม่ใช่ไปเที่ยวนะ ผมบรรจุ ผมรับราชการในสอบปลัดอำเภอได้วันที่ผมไปเนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เป็นเสมียนตราอำเภอดุ มีชื่อบัก ก็ไปเจอผู้หญิงอยู่ นะอยากจะพูดคุยกันก็ว่ากันไปนะครับเพียงแต่ผม ตั้งใจมา โดยที่พี่ก็ชวนครั้งเดียวเนี่ยก็มาพออยู่อ่างศิลาภาระมันก็เยอะขึ้น และยิ่งช่วงเวลา3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกต้องเห็นกันได้โอกาสที่มาอย่างเงี้ยมันน้อยครั้งเมื่อกี้เจอน้องอยู่คนหนึ่งชื่ออะไรนะ หนูชื่ออะไรนะ ตีตัวหาเองข้างหน้านะที่คุณก็ไปช่วยพูดคุยกับน้องในมนต์ก็สอบบรรจุได้ก็